เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OZ609 นะครับผม วันนี้เรากลับมากับรถใหม่นะฮะลองขี่ Royal Enfield Classic 350 Chrome นะครับ ลองตัวท็อปกันเลย ปกติเนี่ยถ้ามาจะเห็นผมขี่ไปเลยเนาะ แต่คันนี้นี่ สักหน่อยนะ เพื่อความคลาสสิก อย่างน้อยต้องมาเล่นสวิตช์กุญแจโรตารี่อันนี้ก็ตำแหน่ง off นะ run ให้เห็นไฟ ถ้าเกิด off อยู่ก็จะไม่เห็นไฟเกียร์กับไฟเครื่องขึ้นนะพอเปิดปึ๊ก ขึ้นแล้วก็สตาร์ทรถนะครับ กดไปอีกทีคือสตาร์ท ตอนแรกเห็นปุ่มนี้ผมก็ลืมไปว่า Meteor มันก็มีเนาะปุ่มข้างหน้านี่นะเป็น information เอาไว้ปรับดูว่าทริป 1ทริป2เวลานะ ลืมไปนึกว่าเอ๊ะ ปุ่ม traction control มาทำอะไรบนรถคันนี้วะอ๋อไม่ใช่นะ โอเคนะครับ เราก็ค่อยๆไปกัน เรื่อยๆนะครับสบายๆ ที่เดิมนะครับดอยสุเทพบ้านเรานะวันนี้อากาศกำลังดีนะครับประมาณ23เอ๊ะ ไฟเลี้ยวไม่เปิดนะครับไฟเลี้ยวไม่เปิด ไปเที่ยวสวนสัตว์นะ มาถึงก็เจอน้ำมันเลย ดอยสุเทพช่วงนี้ก็จะลื่นๆนะครับนักท่องเที่ยวเยอะ ใครที่ติดตามช่องผมก็ น่าจะคุ้นเคยนะครับว่าผมจะเอา รายละเอียดอะไรขึ้นไว้ข้างบนหน้าจอนะครับ อย่างแรกที่สัมผัสได้เลยก็คือ ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งท่านั่งเครื่องกับเฟรมเนี่ยโอเคว่าเขาใช้ร่วมกันอะไรนะ Meteor กับ Classic แต่ว่า ตำแหน่งท่านั่งเนี่ยอย่างแรกก็ไม่ใช่ละ Meteor เขาจะ จริงๆขามันก็ไม่หนีกันขนาดนั้น ขาจะไปข้างหน้าอีกนิดนึงนะ แล้วก็ ตำแหน่งเบาะจะต่ำกว่านี้มันจะเป็นแบบ cruiser เนาะเราก็จะนั่งลงไปในรถหน่อย พละกำลังก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับก็เครื่องเดียวกันนะ1สูบ300กว่าซีซีนะครับเกือบ50 20.5 แรงม้าแรงบิด27 นิวตัน แรงบิดมารอบต่ำนะครับ ไม่มีวัดรอบนะครับ ฟังเสียงเอาเนาะ ถ้าขี่ safe เนี่ยมีคำว่า eco ขึ้นให้ด้วยนะ ขี่ประหยัดเนี่ยเขาจะมีคำว่า eco ขึ้นตรงนี้ให้ก็คือ ประมาณว่าคุณกำลังประหยัดน้ำมันอยู่นะครับ แค่ว่ามี20แรงม้าแล้วมันจะขึ้นดอยไม่สนุกไม่ใช่นะฮะ มันมีดีที่แรงบิดนะครับเราบิดปุ๊บ เขาก็ ดันไปเรื่อยๆเลย เครื่องตัวนี้ผมเห็นไปมาก็ค่อนข้างจะทั่วไทยแล้วนะครับบน Meteor ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะคือ ดอยชันแค่ไหนขึ้นได้หมด ติดที่ว่าโอเค ความเร็วเดินทางเนี่ยอาจจะไม่สูง แต่ว่าแลกมากับ อัตราการสิ้นเปลืองที่ค่อนข้างจะดีมากนะครับ ใช้ล้อ 19 เหมือนกับ Meteor นะครับแต่ว่าล้อหลังอ่ะ จะเปลี่ยนเป็น 17 แทนนะฮะเอ้ยไม่ใช่เปลี่ยน 18 นะครับ Meteor เป็น 17 นะฮะ ยางก็ตัวเดียวกันนะครับ ซีด ซูมครูซนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเจาะดูกันข้างบนนะ ก็ขึ้นสบายๆครับ ไม่ต้องรีดเครื่องความเร็วก็อยู่ จริงๆจะเร่งขึ้นไปก็ได้นะ แต่เอาประมาณนี้ก็สบายๆฮะ อุ้ย สาว มาตอนเช้าก็มีวิวดีๆให้ดูนะครับ แต่ดอยมันลื่นมากเลยอะ มันเป็นรถที่ ทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่ต้องทำให้เรารู้สึกครับมันไปเร็วไม่ได้อยู่แล้วเนาะ มันทำให้เรารู้สึกเพลินไปกับ การทำงานของมันอะเหมือนเมเทโอครับ แต่ว่ารูปลักษณ์มันไม่เหมือน ใครที่ ชอบขี่รถ ฟึดฟัด ฮึดฮัดอัดๆอย่างนั้นก็จะน่าจะไม่ชอบแบบนี้นะครับ คือมันคลาสสิกจริงๆอ่ะ อันนี้มันจะเป็นสไตล์อย่างเงี้ย แต่สไตล์อย่างนี้ก็แซงหมดนะ <laughs> แซงหมดทุกคันหมดเลยเนี่ย โอ้มีอะไรตรงนี้ด้วย เนี่ยครับ ปล่อยเครื่องมันทำงานของมันไปเรื่อยๆนะฮะ การบังคับควบคุมอะไรผมว่า ไม่หนีจาก Meteor มากไม่หนีจาก Meteor คือ Meteor มันขี่ดีอยู่แล้ว คือเป็น cruiser ที่ขี่ดีมากๆ เป็นรถที่ขี่ดีมากๆรุ่นหนึ่งนะฮะ และอันนี้ไม่ต่างกันเลย คือขี่ลื่นไหลนะครับ ช่วงล่างก็ดีนะ คือกับรถ สมรรถนะแค่นี้ช่วงล่างแบบนี้ถูกต้องแล้วนะฮะ แล้วผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่ ระยะห่างระหว่างเบาะกับ โช้คอะไรด้วยหรือเปล่าหรือเป็นเพราะเบาะมันหนากว่า Meteor หรือเปล่านะครับแต่ผมรู้สึกว่าคันนี้นุ่มกว่านะ ถือว่าส่งแรงกระแทกจากข้างหลังขึ้นมาได้น้อยกว่ามากๆคือตอนนี้นั่งสบายมากเลย จะมีก็รู้สึกว่าขามันอ้ามาเยอะไปหน่อยนะ แต่นั่นแหละนี่มันเป็นถังของ ถังตัวเดียวกับ500นะครับ ถ้าใครที่ขี่500มาเนี่ยนั่งปุ๊บรู้เรื่องเลยเพราะว่านี่มันท่านั่งเดียวกันนะคือมันจะ อุ้มๆหน่อยอะ เบรก เหมือนกันกับ ตัว Meteor นะครับก็คือ แรงจับจังหวะแรกเนี่ยจะ เขาเรียกว่ายังไงมันจะนุ่มๆอ่ะมันจะค่อยๆไปนะครับต้องเพิ่มน้ำหนักนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะเพราะว่า มันก็ทำงานได้ของมันนะครับเบรกหลังดีนะฮะ เบรกหลังโอเค เหมือน Meteor ใช้จานเลือกใช้จานเบรกหลังก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน หลายคนจะสงสัยเฮ้ยแรงสั่นเป็นยังไงเหมือน CRF ครับเหมือน CRF เลยนะฮะ CRF สั่นยังไงไอ้นี่ก็สั่นอย่างนั้นนะครับสูบเดียวนะครับไม่หนีกันมาก แค่จังหวะมันจะ ช้ากว่า ใส่เกียร์แล้วก็ปล่อยมันเดินตุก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 ไปนะครับ ขี่เพลินไปกับเส้นทางมากเลยนะฮะ โอเคนะครับ เจ้าถิ่นกำลังพักผ่อนตรงนี้พอดี มารบกวนเจ้าถิ่นหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะมีคุณโอ้มีขาตั้งคู่นี่ เอาขาตั้งคู่ดีกว่านะครับเดี๋ยวขอลงก่อน ยกง่ายไหม ก็ให้ที่ยกมาให้นะครับให้มาสองฝั่งด้วย ใจดีไปหรือเปล่าวะ ถ้าเกิดเป็นคนซ้อนล่ะ ผมว่าคนซ้อนคันนี้จะนั่งสบายกว่าเมเทโอนะคือเบาะมันใหญ่กว่า มีมือตรงนี้มาแต่ไม่ได้ใช้งานนะครับมันอยู่ตรงนี้นะ เอาออกไปข้างนึงไม่รู้จะเป็นอะไรไหมนะ อ่ะ คลาสสิก350ครับ คุยกันเรื่องรายละเอียดตัวรถกันบ้าง เครื่องเฟรม รายละเอียดส่วนใหญ่มาจากเมเทโอ นะมาเหมือนกันนะครับ หัว ดูก็รู้ว่านี่มาจาก500นะครับหัวเดิมนะฮะที่มันจะมีไฟ เนี่ยมีไฟ เขาเรียกอะไรไฟหรี่อยู่ตรงนี้เนาะ หลอดไส้นะครับ หลอดไส้ แต่ว่ารู้สึกว่าไฟเบรกจะเป็น LED ไฟเบรกเป็น LED ถ้าจำไม่ผิดนะหรือว่าหลอดไส้เนี่ยโอ้โห แต่ว่าที่เหลือเป็นไส้หมดนะครับคือความคลาสสิกคันนี้ ที่ต่างจากเมเทโอก็คือ ตำแหน่งท่านั่งนะครับ เบาะเมเทโอต่ำกว่าคันนี้ประมาณ40มิลก็คือ4เซนนะฮะ ฐานล้อคันนี้สั้นกว่าเซนเดียว <laughs> ถ้าเซนเดียวนี่มันไม่ค่อยต่างกันมากอะ แต่ว่าล้อหลัง คันนี้เป็นล้อหลัง18นะครับ19 18เมเทโอเป็น19 17เมเทโอหายางง่ายกว่าเหมาะกับคนตัวเตี้ยกว่าเดี๋ยว ค่อยนั่งให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะรอจะตอนจะลง เขาทำโครงตรงนี้มาให้เลยอ่ะ คือ ดีอ่ะเอากระเป๋าพาดได้เลยนะสองฝั่งได้เลยเนี่ย เอากระเป๋าพาดตรงนี้ได้เลยอ่ะ ตอนแรกผมไม่เห็นนะว่ามีด้วยนะครับ คือตัวของตัวโชว์เนี่ยผมเห็นเขาเอานี้ออกเอาออกง่ายๆเลยมั้ง ให้ขี่คนเดียวเนาะ เราเอาเบาะนี้ออก ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเอาออกได้ไหมนะครับ แต่ว่าเบาะนี้ออกก็สวยแล้วนะ คือแบบเอาไว้ขี่คนเดียวนะครับ ก็ดูดีไปอีกแบบ พักเท้า ผมรู้สึกว่า Meteor มันจะยื่นกว่านิดนึง แต่ว่าตัวเนี้ยคันเกียร์มันไม่มีเขาเรียกอะไร ผมเรียกคันเกียร์แม่บ้านอะ heel toe นะครับ ผมไม่ชอบ Meteor อย่างเดียวก็คือ เวลาผมเขี่ยแล้วมันติดส้นเท้านะครับ แต่เนี้ยไม่มีแล้วเนาะก็เป็นคันเกียร์แบบปกติ เบาะนั่งสูงกว่าตำแหน่งแฮนด์ต่ำกว่านะครับ ไฟหน้าไม่มีวง LED ล้อ 19 18 คันนี้หนักกว่า Meteor หนักกว่าเพราะอะไร ขออนุญาต นี่นะฮะ <laughs> มันเป็นเหล็ก เหล็กหมดเลยนะครับ Meteor เป็นพลาสติก นะ คือ คุ้มค่าแน่นอน ซื้อ Enfield ตอนนี้นะครับ คุ้มค่าเหล็กนะครับ ลดให้เหล็กมาโคตรเยอะนะฮะ กระจกโอเคก็มีสั่นบ้างเนาะคือมันก็มีแรงสั่นเหมือน CRF อะครับ CRF กระจกสั่นยังไงไอ้นี่ก็สั่นแบบเดียวกันนะฮะไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ ตามแมวน้ำมันเครื่องนะครับ ตอนวิ่งอยู่มันก็จะดูดน้ำมันขึ้นนะเนาะก็จะเห็นสไตล์ประมาณนี้นะครับ เบรกหน้า ByBre 2ปั๊ม ทำงานธรรมดาเนาะ ตอนเริ่มกดไปจะไม่ค่อย จะนุ่มๆหน่อยต้องลงแรงนิดนึง ซึ่งผมไม่ได้ถือว่าแย่นะ แต่ดูจานเบรกหลังเลย ใบมันจะเท่าเบรกหน้าอยู่แล้วเหมือน Meteor นะครับ คือเบรกหลังแบบปึ๊กเลย อินเดียเขาชอบใช้เบรกหลังนะ เขาเลยให้มาใหญ่อย่างนี้ การขับขี่ทั่วไปคล้ายกัน แต่ อารมณ์ที่ได้ตอนขี่อ่ะมันสุนทรีเหมือนกันนะครับ แต่มันต่างกันอ่ะ คือ มันรู้สึกว่าแบบ เก๋าอ่ะ เป็นความรู้สึกแบบ กูเก่ากูเก่ารถกูเก่าอ่ะมันให้อย่างนั้นนะ Meteor มันยังไม่ใช่จะอย่างนั้นเท่าไหร่นะแต่อันนี้มันเป็นสไตล์นั้นเนี่ยคือรถเก่าอ่ะ คือขี่แล้วเรารู้สึกว่ากูขี่รถเก่าทำไมอ่ะ อย่างนั้นนะครับ ขี่ดี ขี่ง่าย เหมือน Meteor หมดเลยเป็นมิตรกับผู้ขี่แล้วเป็นรถที่ให้ความเพลินในการขี่ ของพวกนี้มันจะใครที่ขี่รถมานานนะน่าจะรู้ครับคือเรารีบๆขี่เนี่ยพอไปถึงจุดจุดหนึ่ง มันจะถึงเวลาที่เราชะลอลงมาเองอ่ะคือเวลาขี่ไกลๆครับมันจะมีบ้างที่เราขี่แล้วแบบชะลอความเร็วลงมาเองหาความเร็วจุดที่แบบสบายอ่ะ ซึ่งไอ้คันนี้ขี่ที่ความเร็วที่สบายเนี่ย มันรู้สึกดีมากๆเลย แล้วมันก็เป็นรถที่ชวนมองด้วยนะ มันเป็นรถที่สวยนะครับ ใครที่ไม่ได้ซื้อคลาสสิก500แล้วรู้สึกว่ามันเทคโนโลยีมันเก่าไปมันอยู่กับเราได้ไม่นานต้องดูแลเยอะเนี่ย ผมว่า ตัวนี้นะครับงานประกอบเหมือน Meteor ครับคือดีกว่า650ยืนยันว่าดีกว่า650แน่นอน อ๋อยาง มันเป็นตัวเดียวกันนะครับเป็นซีซูครูซเหมือนกันก็คือยาง cruiser นั่นแหละก็ เหมาะเอาไปขี่เดินทางไกลไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่ต้องเอาไป เทโค้งแบน นอนอะไรอย่างนั้นนะฮะแตรอยู่นี่นะครับเครื่องหม้อลมเนาะ โอเคครับดีเลยดีเลยทีเดียว โช้คหลังโช้คหน้าปรับไม่ได้โช้คหลังเป็น แบบเดียวกับ Meteor นะครับปรับ preload ข้างล่างได้ ผมว่ามันให้ความรู้สึกคล้ายๆ Meteor แต่ Meteor มันจะออกตัวจี๊ดจ๊าดกว่านิดนึง คือผมว่ามันไม่ได้ทดเกียร์อะไรด้วยแหละ หรือแต่คือเป็นเพราะว่ามันเปลี่ยนล้อหลังนะ เปลี่ยนล้อหลังเลยให้ความรู้สึกว่าคือ16กับ17เอ้ย17กับ18นิ้วอะ ล้อ18มันก็ต้องกินแรงกว่าหน่อยนึงอะกว่าจะขึ้นถึงความเร็วเท่ากันนะครับ Meteor มันเลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนจะออกตัวอะไรลื่นกว่าอะไรแต่มันไม่เยอะครับไม่เยอะ แต่คันนี้ให้ความรู้สึกเก่ากว่า ทางที่อุปกรณ์เหมือนกันหมดเก่าเก่าในที่นี้คือไม่ได้ ขี่แย่กว่านะครับคือให้ความรู้สึก นั่นแหละตามชื่อมันคลาสสิกนะ ฝาถังตัวนี้เป็นเหล็กแล้วนะครับ Meteor มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือนเป็นพลาสติกเคลือบนะครับผมสูง180ดูตำแหน่งขาสิ นี่นะฮะ ก็สบายอยู่นะแต่ถ้าคนสูงสักแบบ150ขึ้นมาไม่ถึง160เนี่ย คือ Meteor ก็ได้นะครับคือมันเตี้ยกว่าแล้วขามันลงเต็มพอดีอ่ะ เอาละครับก็กลับมาถึง Royal Enfield เชียงใหม่แล้วนะฮะ ใครที่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเปิด Google Map มาได้นะครับเปิด Google Map มา มัน จริงๆมันก็หาง่ายนะอันนี้เขาน่าจะเตรียมเต็นท์ไว้สำหรับงานเปิดตัวคลาสสิกเนี่ยนะฮะที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ ดับเครื่องปุ๊บ นะ สรุปไปเลย มันเหมือน Meteor เลยครับ เหมือน Meteor เลย แต่ feeling ที่ได้ จากท่านั่งจากทรงการขับขี่เนี่ยไม่เหมือนครับไม่เหมือน มันให้ feel อารมณ์เป็นรถที่เก่ากว่าคลาสสิกกว่า ดูเก๋ากว่าด้วย ในขณะที่ Meteor เนี่ยจะเป็นให้กลิ่นอายความเป็น นิดนึง modern นิดนึง แต่ทั้งคู่เนี่ยผมยอมรับเลยว่าทำช่วงล่างออกมาดีนะครับ ทุกอย่างทำออกมา สมเหตุสมผล เนาะ Man and Machine ครับ Man and Machine เป็นเครื่องจักร ที่ทำให้เรารู้สึกเป็นหนึ่งเดียว นะคือเรารู้สึกว่าเป็นหนึ่งเดียวกับรถอะเป็นหนึ่งเดียวกับเครื่องจักรตัวเนี้ย มีแรงสั่นไหมมีเหมือนCRF นะครับจังหวะที่รอบเดินเบาจะตุ๊บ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 ไม่ได้สั่นจนแฮนด์โยกนะครับจะสั่นว่าเอ้ย เครื่องมันสูบมันวิ่งขึ้นวิ่งลงคือรู้สึกอย่างนั้นเลย แล้วพอวิ่งไปก็คืออ่ะเหมือนกับรถญี่ปุ่นทั่วไปละ แต่มันเป็นรถที่ให้ความเพลิดเพลินกับการขี่มากจริงๆครับ มาลองนะครับมาลองใครที่อยู่เชียงใหม่เนี่ยวันที่ 25 ธันวาคมนี้นะครับ Enfield เขาเปิดให้ลองนะฮะแนะนำว่ามาลองกันนะ จะได้รู้ ว่า Enfield ยุคใหม่เป็นยังไงนะครับ งานประกอบเขา up ขึ้นมาเยอะมากจริงๆแล้วก็ รุ่นอื่นก็อยู่ในนี้นะครับ Classic Chrome สีแดงอยู่นั่น มี Halcyon แล้วก็มี Dark นะครับ แต่ Signal ยังไม่มา <laughs> Signal ของยังไม่มานะครับ Signal มีคนรู้สึกจะเป็นรถเป็นรุ่นที่มีคนเล่นเยอะมากๆรุ่นหนึ่ง นะฮะ แต่ว่ารุ่นที่คุ้มค่าที่สุด ผมว่านี่แหละ Chrome เนี่ยแหละนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจอย่าลืม ศูนย์ Royal Enfield ใกล้บ้านท่านนะครับ ถ้าที่เชียงใหม่ก็ Royal Enfield สหพาณิชย์เชียงใหม่ครับ ขอบคุณที่ให้โอกาสมาทดลอง Royal Enfield Classic 350 Chrome คันนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ หลายคนที่สงสัยว่า เอ๊ะ มันหายไปไหนวะไอ้นี่มันรีวิวรถทีหายไปเป็นเดือน ยังอยู่นะครับ ไปอยู่ที่ Facebook นะครับ อัปเดตทุกวันนะฮะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะ เผื่อว่าใครว่าแบบเอ๊ะไอ้นี่มันไอ ad นี่มันหายไปไหนครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่ที่เดิม แต่ว่าเราเพิ่ม Facebook เข้าไปด้วยนะครับ ยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ